เรื่องนี้น่าตกใจจนแทบหยุดหายใจชายคนหนึ่งยอมทำทุกอย่างไปถึงจุดสุดขั้วของโลก เพื่อกระทำสิ่งที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้มันทำให้เราตื่นตะลึงไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนไม่มีใครได้ยินจากเธอไม่มีใครเห็นหน้าเธอไม่มีการเคลื่อนไหวในบัญชีธนาคารบัตรเครดิตหรือโทรศัพท์ของเธอเลยเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2559 ทริชาทอดไม่ได้ไปรับลูกสาวเฟสจากบ้านพี่เลี้ยงเด็กก่อนไปทำงานตามปกติทริชายังไม่ไปทำงานด้วยผู้คนเริ่มโทรหาคนอื่นเพื่อหาว่าทริชาอยู่ที่ไหนและหนึ่งในสายนั้นไปถึงครอบครัวของเธอซึ่งเริ่ม กังวลทันทีพวกเขาไม่รอให้เธอปรากฏตัวหรือคิดหาเหตุผลมากมายว่าทำไมเธอถึงไม่มาแต่ตัดสินใจไปที่บ้านของเธอเพื่อตรวจสอบด้วยตัวเองเมื่อไปถึงพบว่ารถของทริชาถูกขโมยไปและไม่นานพวกเขาจะรู้ว่านั่นไม่ใช่รถคันเดียวที่หายไปอย่างไรก็ตามทริชาหาไม่พบไฟในบ้านยังเปิดอยู่ของชำวางเกลื่อนราวกับว่าเธอเพิ่งกลับจากซื้อของและออกไปทำอย่างอื่นรถของเราก็ไม่อยู่ที่นั่นแต่สิ่งใดสำคัญถึงขนาดที่เธอไม่ไปรับเฟสและทำไมเธอไม่บอกใครขณะที่พวกเขาตื่นตระหนกค้นหาเธอและคิดถึงทุกที่ที่เธออาจไปพวกเขาเห็นบางอย่างนอกบ้าน ข้ามถนนไปมันคือรถของเธอพวกเขากังวลเรื่องการหาทริชามากจนไม่ทันสังเกตรถของเธอในตอนแรกยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาจะไม่มองหารถของเธอข้ามถนนเพราะนั่นไม่ใช่ที่ที่เธอจอดรถปกติมีบางอย่างผิดปกติแน่นอนและครอบครัวรู้ว่าต้องแจ้งตำรวจเมื่อทริชาถูกรายงานว่าหายตัวไปผู้คนเริ่มตั้งทฤษฎีบางทีเธออาจหนีไปบางทีเธออาจออกไปแค่ไม่กี่นาทีและจะกลับมาปริศนาแรกที่ต้องแก้คือรถของเธออยู่ที่ไหนตำรวจรู้ทันทีว่ารถของทริชาจะให้เบาะแสชุดแรกเมื่อตรวจภายในพบกระเป๋าและกุญแจของทริชายังอยู่ในที่จุดระเบิดนี่พิสูจน์ว่าทริชา ไม่ได้หนีไปเพราะผู้หญิงธรรมดาจะไปไหนได้โดยไม่มีรถในสมัยนี้กล้องวงจรปิดให้คำตอบเพียงครึ่งเดียวตำรวจเห็นทริชาขับรถไปที่ร้านขายของชำและซื้อของที่พบในบ้านเธอกลับบ้านและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เห็นเธอก่อนที่พวกเขาจะค้นหาเพิ่มเติมมีปริศนาอีกข้อในคดีทริชาและเฟสควรใช้เวลากับบางคนในเย็นวันที่ 26 เมษายน ดังนั้นเธอไม่ได้ไปหาพี่เลี้ยงเด็กวันนั้นหากทริชาฝากเฟสไว้พี่เลี้ยงเด็กจะเป็นคนสุดท้ายที่เห็นทริชาก่อนหายตัวไปเห็นได้ชัดว่ามีเพียงพี่เลี้ยงเด็กที่ตอบคำถามเหล่านี้ได้หลังจากสอบถามพี่เลี้ยงเด็กบอกว่าพ่อของเฟสและอดีตสามีของทริชาสตีเวนวิลเลียมเป็นคนพาเธอมาที่นั่นแต่ก่อนจะคุยกับสตีเวนตำรวจอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับทริชา เกิดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2529 ที่สจวตมาตินเคาน์ตีฟลอริดา แพทริเซียเกลทอตเป็นลูกสาวของเดวิดโจเซฟทอตและรีเบคกาเจนทอตทุกคนรู้จักเธอในชื่อทริชาเธอมีชีวิตวัยเด็กที่ยอดเยี่ยมเติบโตมากับเพื่อนๆในปี 2547 เธอจบจากโรงเรียนมัธยมเซาท์ฟอร์กและเข้าร่วมกองทัพอากาศสหรัฐเพื่อรับใช้ชาติตั้งแต่เด็กทริชามีเพื่อนชื่อสตีเวนพวกเขาติดต่อกันแม้เมื่อทริชาถูกส่งไปคูเวตและอิรักเพื่อปฏิบัติหน้าที่ทหารทั้งสองไม่ทันสังเกตเมื่อมิตรภาพกลายเป็นความรักไม่นานพวกเขาเริ่มคบกันความรักของทั้งคู่พัฒนาและแต่งงานกันอะไรจะดีไปกว่าการแต่งงานกับเพื่อนวัยเด็กคำตอบขึ้นอยู่กับข่าวดีหนึ่งข้อทริชาตั้งครรภ์ลูกของสตีเวนเมื่อลูกสาวเกิดมาพวกเขาตั้งชื่อว่าเฟสแต่ชีวิตไม่ใช่นิทานและไม่ใช่ทุกเรื่องที่จบอย่างมีความสุขสตีเวนและทริชาคบกันมากกว่า10 ปีก่อนเริ่มมีปัญหาในชีวิตสมรสปัญหาแย่ลงและหลังจาก11 ปีพวกเขาตัดสินใจแยกทางแม้แยกกันแล้วพวกเขายังเป็นมิตรทริชาลาออกจากตำรวจและย้ายไปฮอปซาวอนฟลอริดากับเฟสแม้เฟสจะอยู่กับแม่แต่เธอได้ใช้เวลากับพ่อเมื่อสตีเวนมาเยี่ยมทริชาคริสเตียนที่เคร่งศาสนา ใจดีและอยากช่วยเหลือผู้อื่นเพื่อทำตามความฝันเธอตัดสินใจเป็นพยาบาลเธอได้ปริญญาพยาบาลจากวิทยาลัยเทคโนโลยีเซ็นทรัลแคโรไลนาและเริ่มทำงานเป็นพยาบาลที่โฮสพิทเทรเชอร์โคสแต่เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจของเธอกำลังจะกลายเป็น โศกนาฏกรรม ในสัปดาห์สุดท้ายของเมษายน 2559 สตีเวนขับรถจากฐานในนอร์ทแคโรไลนาเพื่อพบเฟสเขาจอง Airbnb ในเมือง 2-3 วันขณะที่คำถามเกี่ยวกับเขามากขึ้นในคืนเดียวกันนั้นทริชาขับรถออกไปตำรวจติดตามโทรศัพท์ของทริชาและพบว่าเธอไปที่ Airbnb สตีเวนเป็นคนต่อไปที่ถูกสอบปากคำเขายอมรับว่าทริชาอยู่กับเขาและเฟสแต่เธอออกไปหลังจากนั้นบอกว่าจะมารับเฟสในเช้าวันถัดไปเมื่อเธอไม่มาสตีเวนฝากลูกสาวไว้กับพี่เลี้ยงเด็กเพราะต้องไปทำงานเขาบอกไม่ได้ว่าทริชาจะไปไหนแต่จากที่รู้จักเธอมานานเขาบอกตำรวจว่าเธอเป็นคนเคร่งศาสนาและบางครั้งชอบเดินคนเดียวที่ชายหาดคนที่รู้จักทริชาดีก็ยืนยันเช่นกันตำรวจมีเบาะแสแล้วพวกเขารู้ว่าเธออยู่คนเดียวตอนกลางคืนแต่ต้องหาว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขารู้ว่าทริชาชอบเดินบนชายหาด ซึ่งนำไปสู่เบาะแสต่อไปตำรวจพบชายที่เธอคุยด้วยขณะอยู่ที่ชายหาดจากกล้องวงจรปิดแม้จะเห็นชายคนนี้บนชายหาดแต่ทริชาไม่อยู่ที่นั่นเขาดูเต่าวางไข่และถูกตัดออกจากผู้ต้องสงสัยทันทีเวลาผ่านไปแต่ไม่มีเบาะแสใหม่ในจุดนี้มีเพียงทริชาที่รู้คำตอบทั้งหมดและน่าประหลาดใจที่ทริชาเองที่แก้ปริศนาคดีทริชาเขียนความคิดและความรู้สึกทั้งหมดในสมุดบันทึกซึ่งเก็บความลับอันมืดมิดสมุดเผยว่าสตีเว่นไม่ใช่อย่างที่เห็นเขาเคยทำร้ายทริชาและถึงขั้นเตะท้องเธอตอนตั้งครรภ์เพื่อนที่รู้จักทั้งคู่ตั้งแต่เด็กตกใจเมื่อรู้ว่าทริชาต้องทนทุกข์อยู่เงียบๆเพราะสตีเว่นกลายเป็นคนที่ทริชากลัวแม่ของสตีเว่นให้การต่อต้านลูกชายเผยมุมมองสำคัญอีกมุมเขาเคยบอกว่าอยากให้ทริชาหายไปเมื่อถูกถามเรื่องการหายตัวไปของทริชาสตีเว่นโกหกเขาไม่รู้อะไรความแค้นของเขารุนแรงถึงขั้นเกลียดทุกสิ่งที่ทริชารักเขาบีบคอและฆ่าสุนัขสองตัวของทริชาหลังฆ่าสิ่งที่เธอรักเขาต้องการให้เธอหายไปเมื่อทริชาหายตัวไปเห็นชัดว่าสตีเว่นมีส่วนเกี่ยวข้องกล้องวงจรปิดกลายเป็นจุดสนใจหลักแม้สตีเว่นปฏิเสธว่าไม่ได้ขับรถของเขาและรถของทริชาในคืนนั้นเขาอ้างว่าไปเติมน้ำมันให้รถของเธอเพราะน้ำมันใกล้หมดซึ่งเป็นคำโกหกตำรวจพบถังน้ำมันรถของทริชาเกือบเปล่าในตอนเช้ายิ่งไปกว่านั้นเขาถูกเห็นรอบบ้านของทริชาคืนนั้นแม้มีโอกาสน้อยที่เขาไม่ได้ทำผิดคำให้การแรกของเขาไม่จริงเขาถูกจับเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2559 คำให้การของเขาเปลี่ยนไปเมื่อถูกสอบสวนและมีหลักฐานมากขึ้นครั้งนี้เขาไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของเธอเพราะเธอตายแล้วเขาบอกว่าไปบ้านทริชาเพื่อเอาแล็ปท็อปตามที่เธอขอแต่เมื่อกลับไปที่ Airbnb ทริชานอนอยู่บนพื้นเกือบตายสตีเว่นเสียสติคิดว่าทริชาวางแผนใส่ร้ายเขาตื่นตระหนกและพาทริชาไปในรถค่ะ องเธอเขาขับไปเรื่อยๆและหยุดที่จุดสุ่มวางร่างของทริชาและพับแขนเธอทำไมเขาไม่พาเธอไปโรงพยาบาลยังคงเป็นปริศนาเขาบอกว่าเธอยังไม่ตายจริงๆเลยวางโทรศัพท์ไว้ข้างๆเผื่อว่าเธอจะโทรหาใครคำให้การนี้ดูแย่มากและเขาไม่ได้พยายามทำให้ฟังดูสมเหตุสมผลมีคำถามเพิ่มขึ้นแต่คำตอบของสตีเว่นเปลี่ยนไปทริชารู้ว่าสตีเขาสามารถโกหกได้สุดโต่งแค่ไหนเพราะเธอเคยสงสัยเขามานาน สตีเว่นฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนักสืบพูดฉันพยายามสร้างภาพของคุณเพื่อปกป้องคุณเพราะตอนนี้เธอไม่มีทั้งพ่อและแม่คุณเข้าใจไหมถ้าทุกอย่างเป็นอย่างที่คุณบอกซึ่งฉันเข้าใจทุกอย่างที่คุณพูดเมื่อวานมันใช้เวลานานกว่าจะได้คำตอบจากคุณแต่ถ้าเกิดอย่างที่คุณบอกก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่พาเราไปหาเธอคุณเข้าใจไหมถ้าไม่มีบาดแผลหรืออะไรบนร่างเธอเราจะบอกว่า มันคงเกิดอย่างที่เขาบอกและเขาแค่ทำเรื่องโง่ๆนำเธอออกไปแทนที่จะโทร911หรือพาไปโรงพยาบาล นั่นเป็นความผิดเล็กน้อยเมื่อเทียบกับ ข้อหาฆาตกรรมคุณเข้าใจไหมแต่สตีเว่นยืนกรานว่าไม่รู้ว่าทิ้งทริชาไว้ที่ไหนเพราะเขาขับเร็วและกลัวจนจำไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเขาบอกแต่คุณไปถึงที่นั่นคุณกลับมาได้คุณคิดได้ชัดเจนพอที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือกำจัดเสื้อผ้าคุณคิดได้ชัดเจนพอที่จะส่งข้อความหลอกในเช้าวันถัดไปเพื่อปกปิดรอยเท้านักสืบโต้สตีเว่นยังปฏิเสธผมไม่รู้เขาย้ำเหตุเดียวที่คุณไม่พาเราไปหาคือเพราะเธอไม่ได้ตายอย่างที่คุณบอกนักสืบกล่าว ในที่สุดสตีเว่นยอมรับเขาเล่าว่าทริชาเริ่มทะเลาะเรื่องเงินเลี้ยงดูเด็กการโต้เถียงรุนแรงขึ้นทริชาขวางทางเขามันรุนแรงมากผมแค่พยายามถอยและลดความตึงเครียดแต่ผมออกจากบ้านไม่ได้เขากล่าวผมไม่อยากผลักเธอไม่อยากแตะต้องเธอเพราะผมกลัวจะเหมือนครั้งก่อนที่เธอทำให้เรื่องใหญ่โดยไม่มีเหตุผลแล้วผมถูกจับแต่เมื่อผมผลักเธอเธอโกรธมากขึ้นผลักผมกลับผมเลยพยายามผลักเธอออกเธอลื่นและหัวกระแทกเขาอ้างว่าไม่ใช่ความผิดของเขาแต่คำสารภาพนี้ไม่ใช่ความจริงนักสืบรู้คุณรู้ว่าเธออยู่ไหนพวกเขากดดันเหตุเดียวที่คุณไม่พาเราไปคือมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านนั้นและคุณไม่บอกสตีเว่นยืนยันว่าไม่รู้แต่สุดท้ายเขายอมพาตำรวจไปที่เขาทิ้งร่างของทริชาไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนใจแต่เพราะเขารู้ว่าตำรวจจะเชื่อเรื่องที่สองของเขาว่าเขาฆ่าเธอตำรวจเสนอข้อหาฆาตกรรมระดับ2พร้อมโทษ35ปีหากเฉหาศพเขาไม่พาไปที่เขตสงวนสัตว์ป่าจชาและมาริรานาโจนฮังเกอร์แลนด์ในมาตินและปาล์มบีชตีที่นพบรร่างของทริชาในอ่าง สิ่งที่สตีเว่นไม่ได้บอกตอนสอบสวนแต่ยอมรับภายหลังเมื่อถูกกดดันทริชาเพิ่งอายุ30ปีเมื่อ19กุมภาพันธ์2559และสตวันตัดสินว่าเธอจะต้องตายในวันที่26เมษายน2559เพียง2เดือนต่อมาจุดประสงค์ที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อพบเจอแต่เพื่อขอทริชาเมื่อทริชานาฝากเฟซไว้กับเขาเขาไม่กล้าทำอะไรแต่เมื่อเธอจับไปเขารู้ว่านี่คือโอกาสเขาเรียกเธอกลับมาและเมื่อเธอมาถึงเขาทำให้เธอสลบแต่เธอยังไม่ตายสตีเว่นรอให้เธอฟื้นเพื่อเรียกรหัสอีเมลของเธอเขาวางแผนจะส่งอีเมลถึงทุกคนว่าเธอจะทิ้งทุกอย่าง หางไปตลอดกาลแต่เมื่อทริชาฟื้นเธอกลัวและเริ่มตะโกนสตีเวนโมโหและกังวลว่าคนจะได้ยินเขาโกรธมากจนต่อยเธอแรงจนถึงตายนี่เกิดขึ้นขณะที่ลูกสาววัย2 ขวบของพวกเขานอนอยู่ในห้องข้าง เขานำร่างของทริลงถุงขยะและวางแผนขับไปที่เขตสงวนสัตว์ป่าฮังกรที่เขาขุดหลุมไว้แล้วเขาใช้รถของทริชาแต่ไปเติมน้ำมันซึ่งเป็นความผิดพลาดเขาถูกจับภาพได้ในกล้องวงจรปิดหลายตัวขอขับรถของทริชาเขาระวังมากและซื้อเลื่อยไฟฟ้าในนอร์ทแคโรไลนาเพื่อตัดฟันและลายนิ้วมือของทริชาเขาต้องการกำจัดสิ่งที่ระบุตัวตนได้หากพบศพเขาตัดร่างเธอและพยายามละลายชิ้นส่วนในอ่างกรดขณะที่ครอบครัวของทริชาใจสลายพวกเขารู้ว่าทริชาจะไม่กลับมาแต่ไม่อยากยอมรับจนกว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรเมื่อรู้ถึงวินาทีสุดท้ายของเธอพวกเขาเสียใจ ที่สุดคือสตีเวนนันทริชาเพื่อได้สิทธิ์เลี้ยงดูเฟสเพียงผู้เดียวเขาไม่สนใจลูกสาวเขาแค่อยากพรากเธอจากทริชาครอบครัวของทริชาไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นกล่าวว่าเราจะคิดถึงความรักที่สดใสของเธอหัวใจที่รับใช้และรอยยิ้มที่งดงามเพราะทริชาเป็นคนเคร่งศาสนาครอบครัวเน้นว่าชีวิตของเธอแสดงถึงพระคุณและความเมตตาของพระเจ้าผู้พิพากษาแลเรนเมอร์แมนตัดสินให้ดำเนินการพิจารณาคดีของสตีเวนต่อในวันที่ 30 กันยายน 2559 เขาพบว่าสตีเวนมีความผิดฐานฆาตกรรมระดับ 2 และละเลยเด็กและตัดสินจำคุก 35 ปีตามข้อตกลงเขาใช้เวลาในเรือนจำมาตินเคาน์ตี 130 วันแล้วอัยการเรียกเงินกว่า 38,000 ล้านบาทเพื่อชดใช้ค่าใช้จ่ายในการสอบสวนความดีของทริชากระจายไปถึงครอบครัวเมื่อถึงเวลาตัดสินเดวิดพ่อของทริชาเล่าถึงความทรงจำของลูกสาวน่าประหลาดที่เขาอวยพรให้สตีเว่นผู้ก่อความเจ็บปวดให้ครอบครัวเปลี่ยนแปลงพบความสุขผ่านศรัทธาและใช้โอกาสทางการศึกษาในคุกสตีเว่นกอดจากวิลเลียมจูเนียร์พ่อของเขาซึ่งเสียใจกับปัญหาของลูกชายแม้สตีเว่นทำเรื่องนางหงายต่อทริชาครอบครัวของเธอยังคงใจดีและให้ อภัย ทริชาวิญญาณอันเป็นที่รักได้พักผ่อนที่สุสานแห่งชาติเซาท์ฟลอริดาในเลควอตพ่อของเธอสร้างอนุสรณ์เล็กๆที่โบสถ์บีคอนแบปติสต์ในจูปิเตอร์ซึ่งเขาไปเยี่ยมทุกสัปดาห์ความทรงจำของทริชายังมีชีวิตในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ครอบครัวยึดเหนี่ยวด้วยศรัทธาแทนที่จะจมกับการจากไปของทริชาครอบครัวหวงแหน 30 ปีอันล้ำค่าที่มีกับเธอหลังสูญเสียทริชาพวกเขาพบความปลอบใจในการเลี้ยงเฟสชื่อที่หมายถึงปาฏิหาริย์เพราะเธอสูญเสียทั้งพ่อและแม่ในคืนเดียวกันหนึ่งในความรุนแรงอันน่าสยดสยองและอีกหนึ่งในคุกเธอได้รับการเลี้ยง ดูด้วยความรักและคำสอนศาสนาได้ฟังนิทานก่อนนอนที่มีทีมศรัทธาเธอถูกส่งไปอยู่กับโจนาธานทอตที่ชายของทริชาและภรรยา การปฏิเสธความรับผิดชอบของสตีเวนการเปลี่ยนเรื่องและการละเลยรายละเอียดบางอย่างแสดงว่าเขาต้องการบิดเบือนเรื่องให้ตัวเองดูดีในสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าสตีเวนมีทางเลือกอื่นใดบ้างแทนการก่ออาชญากรรม ระบบยุติธรรมควรจัดการคดีเช่นนี้อย่างไร เพื่อให้สมดุลระหว่างความรับผิดชอบและการฟื้นฟูขอบคุณที่ร่วมสำรวจเรื่องราวอาชญากรรมที่เย็นเยือกนี้หากคุณพบว่ามันน่าสนใจอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อรับเรื่องราวลึกซึ้งเพิ่มเติมมีความคิดหรือทฤษฎีเกี่ยวกับคดีนี้แบ่งปันในความเห็นด้านล่างฉันอยากได้ยินจากคุณ และจำไม่อย่าหยุดสงสัยอยู่อย่างปลอดภัยและตั้งคำถามกับโลกนี้ต่อไป